ฝึกพัฒนาการสร้างการพัฒนาการสังเกต อ่า เอออันนี้อะไรนักเรียนในห้องกำลังเรียนวิชาอะไร
ไหนอ่านให้ป้าฟังหน่อย
อ่านให้ป้าฟังหน่อยเร็ว อ๋ออ่านให้ป้าฟังหน่อยเอาไหนอ่านเรื่องไหนก็ได้อ่ะอ่าเรื่องไหนก็ได้เอาไหน อ่าเรื่องนี้ก็ได้อ่าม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 าเรื่องนี้ อ้าวลอง อ่าล้างลองอ่าอ่านให้ป้าฟังหน่อย เร็วอ่านให้ป้าฟังหน่อย อยู่ในกระปุกครีม ชิวชิวแมลงวันชิวชิว อ่าเป็ดเป็ดร้องไง เป็ดร้องไง ครับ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  ครับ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  เป็ดร้องไง
ไหนแม่ดูหน่อยแม่ดูหน่อย ไหนอ่านว่าไงลูกไหนอ่านจิอ่ะไหนอ่านให้แม่ฟังอ่า แม่